เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหลครับ ตำรวจ หลานผมหายตัวไป นั่นคือเสียงของผู้เป็นตาที่โทรมาแจ้งความ ผมรีบเดินทางไปที่บ้าน พบว่าข้าวของกระจัดกระจาย แต่ที่แปลกคือ บนโต๊ะมีกระดาษเขียนด้วยลายมือเด็ก อย่าตามหาฉัน ฉันไปที่ที่เธอไม่รู้จัก นี่มันอะไรกัน ผมเริ่มสืบสวนจากเพื่อนของหลาน พบว่าก่อนหายตัวไป เธอหมกมุ่นอยู่กับเกมออนไลน์ลึกลับเกมหนึ่ง ที่มีข่าวลือว่า ใครเล่นชนะจะได้พรวิเศษ แต่ก็มีคนเตือนว่ามันอันตราย ผมเข้าเกมไปตามหาเบาะแส จนกระทั่งเจอห้องลับที่ซ่อนข้อความ โลกอีกใบรออยู่ พร้อมพิกัด GPS แห่งหนึ่ง ผมรีบตามไป พบเพียงกระท่อมร้างกลางป่าลึก ว่าแต่หลอนผมหายไปไหน หรือว่าข้อความนั้นไม่ได้หมายถึงสถานที่ แต่หมายถึงอีกมิติหนึ่ง คดีนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด ผมจะตามหาหลานให้พบ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม